ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องคอมครูเอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตว่าภาพที่หายไปคือภาพอะไร คำตอบคือ รูปแมว วิธีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะจากการตอบคำถาม เมื่อพิจารณาจากภาพจะสามารถแบ่งภาพย่อยๆได้เป็นสามชุด ซึ่งแต่ละชุดจะประกอบด้วยภาพที่เรียงลำดับกันสามภาพได้แก่ภาพแมวสองภาพ ภาพสุนัขหนึ่งภาพ ดังนั้นชุดที่สามภาพที่หายไปควรเป็นภาพ แมว มาลองดูอีกคำถามหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าภาพที่หายไปคือภาพอะไร วิธีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะจากการตอบคำถาม เมื่อพิจารณาจากภาพจะสามารถแบ่งภาพย่อยๆได้เป็นสองชุด ซึ่งแต่ละชุดจะประกอบด้วยภาพที่เรียงลำดับกันสี่ภาพได้แก่หมู ไก่ ลิง และนกฮูก ดังนั้นชุดที่หนึ่งภาพที่หายไปควรเป็นภาพ ลิง และชุดที่สองภาพที่หายไปควรเป็นภาพ ไก่ มาดูสถานการณ์ต่อไปนี้กันค่ะ ว่านักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้อย่างไร สถานการณ์นักบินอวกาศต้องเดินทาง โดยการลากเส้นลูกศรที่กำหนด ให้ไปยังจรวด โดยที่จุดเชื่อมต่อกันจะต้องเชื่อมต่อกันดังภาพนี้เท่านั้น สามารถเดินได้เพียงสี่ทิศทางเท่านั้น คือ เดินหน้า เดินลง เดินขวา และเดินซ้าย นักเรียนลองสังเกตไปพร้อมๆกันค่ะ ดังนั้นเส้นทางการเดินทางของนักบินอวกาศไปยังจรวดจะเป็นดังภาพนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูความหมายของการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันค่ะ โดยการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย คือการนำบัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันเป็นขั้นตอนเพื่อเรียบเรียง เป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง บัตรคำสั่งถูกนำมาใช้แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย หรืออัลกอริทึม เพื่อให้มีความชัดเจนและเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งสามารถกำหนดบัตรคำสั่งได้ เช่นเดินซ้าย เดินขึ้น เดินลง และเดินขวา เรามาดูตัวอย่างของการใช้บัตรคำสั่งกันนะคะ สถานการณ์ เชลต้องการไปร้านกาแฟของอิม เชลต้องไปเส้นทางใดจึงจะถึงร้านของอิมเร็วที่สุด โดยเชลสามารถเดินได้เพียงสี่ทิศทางเท่านั้น คือ เดินซ้าย เดินขึ้น เดินลง และเดินขวา จากสถานการณ์เชลสามารถไปร้านกาแฟของอิมได้กี่เส้นทาง และเส้นทางไหนเร็วที่สุด มาช่วยกันวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นกันค่ะ มาดูการเดินทางจากบ้านเชลไปร้านอิมพร้อมๆกันค่ะ โดยเราสามารถเดินทางจากบ้านเชลไปร้านอิมได้สองเส้นทางค่ะ โดยเส้นทางที่หนึ่งผลลัพธ์ในการใช้เส้นทางทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ส่วนเส้นทางที่สองผลลัพธ์ในการใช้เส้นทางทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง ซึ่งสรุปได้ว่าเส้นทางที่หนึ่งเป็นทางที่เร็วที่สุดค่ะ สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย ได้ที่เว็บไซต์ โอ บี อี ซี Content Center หรือจาก คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ เรามาร่วมกันสรุปความรู้การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายที่เรียนวันนี้ร่วมกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย คือการนำบัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันเป็นขั้นตอนเพื่อเรียบเรียงเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง สามารถกำหนดบัตรคำสั่งได้ เช่น เดินซ้าย เดินขึ้น เดินลงและเดินขวา สำหรับวันนี้หวังว่านักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาโดยการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายได้ และนำไปแนะนำให้กับเพื่อนและครอบครัว เพื่อสามารถใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ